สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ IdeaNews แปด นะครับวันนี้เราเจอกันวันพุธที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ค่ะ
ก็ติดตามประเด็นข่าวกัน
กับดิฉันนะคะกมลนันท์พวงจันทร์และก็คุณปานทัศน์เกษโลค่ะเช่นเดิมนะคะเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบวันก็จะนำมารายงานให้คุณได้รับทราบกัน แล้วก็ชวนคุณไปเที่ยวย้อนรอยตรุษจีนนะคะก็จะเกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตนี่แหละนะคะวันที่
ครับ
ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดนะคะ
ครับผมสำหรับงานตรุษจีนย้อนอดีตเมืองภูเก็ตนะครับครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่
ค่ะ
สิบหก แล้วนะครับมีการจัดมาแล้ว สิบห้า ครั้งอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ก็ยังคงมีความตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของความสวยงามของสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีสนะครับก็ยังคงให้คุณผู้ชมได้ชมกันในงานนี้ครับเพราะว่าเขาจัดที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตเลยประชาสัมพันธ์เลยนะครับคนภูเก็ตเนี่ยแน่นอนว่าทราบดีแต่ว่าคนจากพื้นที่อื่นอย่างเช่นนักท่องเที่ยวนะครับยังไงถ้าชมอยู่เนี่ยนะครับก็เชิญชวนเลยนะครับอย่างที่คุณกมลนันท์บอกวันที่
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นี้นะครับในย่านเมืองเก่าภูเก็ตถนนถลางนะครับถนนเยาวราชตรงนั้นก็มีนะครับถนนพังงา
ค่ะ แล้วก็ถนนใช่ค่ะถนนดีบุกนะคะก็มีค่ะ
นะฮะถนนดีบุกด้วยนะครับก็ไปเที่ยวชมงานกันได้ในวันที่ ยี่สิบหก ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีขบวนแห่ก็จะมีทั้งเรื่องของวัฒนธรรมนะครับอัตลักษณ์ต่างๆเสื้อผ้าพื้นเมืองสวยงามนะครับแล้วก็สีสันนะครับในขบวนที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ทุกปีเลย
ค่ะ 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 ค่ะที่สำคัญก็คือไปชมสถาปัตย์ชิโนโปรตุเกสด้วยนะคะบริเวณในงานนะคะ
ครับแล้วก็ อืมนะฮะช่วงค่ำนะครับบริเวณหน้าลานมังกรหรือว่าลานเจ็ดสิบสองพรรษาประมาณสี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนก็เชิญชวนนะครับร่วมพิธีไหว้เทวดานะครับใครอยากเห็น
ค่ะ ค่ะ
ประเพณีการไหว้เทวดาแบบชาวไทยเชื้อสายจีนแบบชาวภูเก็ตฮกเกี้ยนนะครับแบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะจัดยิ่งใหญ่มากก็ไปร่วมไหว้เทวดากันเพื่อเป็นสิริมงคลครับนอกจากนั้นงานนี้นะครับยังมีศิลปินมาร่วมงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนภูเก็ต
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใครครับ
ก็ไข่
โกไข่มาแน่นอนนะฮะแล้วก็มีน้องนนท์นะครับธนนท์
ใช่ ค่ะ
The Voice นะครับซึ่งก็เป็นแชมป์
ค่ะ
The Voice ซีซั่น
แล้วก็
แรกเลย
ค่ะแล้วก็คุณสุบุญเลี้ยงด้วยนะคะซึ่งก็เป็นศิลปินที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ
ครับ อืม ใช่แล้วนะครับก็ไปชมนะฮะเรื่องของดนตรีก็ได้นะครับอาหารก็อร่อยนะหลากหลายเมนูนะครับตลอดทั้งสามวันเลยนะครับก็ไปเที่ยวชมงานตรุษจีนย้อนอดีตเมืองภูเก็ตปีนี้กัน
ค่ะ ค่ะ
ครับเริ่มต้นประเด็นข่าวกันเลยดีกว่านะครับไปดูที่พื้นที่เทศบาลตำบลราวัยนะครับทัพเรือภาคที่สามครับก็ได้ร่วมกับเทศบาลตำบลราวัยครับแล้วก็สำนักข่าว City News จัดกิจกรรมหาดสวยน้ำใสด้วยมือเรานะครับทำความสะอาดชายหาดราวัยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ วันนี้ที่ชายหาดราวัยตำบลราวัยนะครับเจ้าหน้าที่ทหารจากทัพเรือภาคที่สามนะครับแล้วก็มีพนักงานจากเทศบาลตำบลราวัยผู้ประกอบการชายหาดแล้วก็มีทั้งนักเรียนในพื้นที่แล้วก็ประชาชนนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่จากสำนักข่าว City News แล้วก็สถานีวิทยุ เก้าสิบสี่ City Radio นะครับก็นี่ฮะร่วมไม้ร่วมมือกันกว่า สองร้อย คนร่วมทำความสะอาดชายหาดราวัยครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับก็มีทางด้านของพลเรือตรีเทียนสิริมนไตรเวชรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยนะครับแล้วก็มีเจ้าบ้านนะครับก็คือท่านนายกอรุณโสรสนะครับนายกเทศมนตรีตำบลราวัยนะครับมีคุณเจริญถิ่นเกาะแก้วผู้บริหารสำนักข่าว City News เข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยครับ
สำหรับกิจการกิจกรรมดังกล่าวนะคะทางทัพเรือภาคสามร่วมกับเทศบาลตำบลราวัยนะคะแล้วก็สำนักงานสำนักข่าวซิตี้นิวนะคะหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนกลุ่มมวลชนในพื้นที่ค่ะร่วมกันจัดขึ้นนะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะอีกทั้งเป็นการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมบริเวณชายหาดนะคะซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลนานาชนิดแล้วก็มีความสำคัญต่อระบบนิเวศชายฝั่งทำให้เกิดความสวยงามและเหมาะสมแก่บ้านบ้านเมืองของเรานะคะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยโดยทางทัพเรือภาคที่สามค่ะได้มีการสนับสนุนอุปกรณ์แก่การทำความสะอาดนะคะสำหรับผู้ที่ร่วมในครั้งนี้จากนั้นนะคะได้มีการดำเนินการนะคะในเรื่องของการกวาดเก็บขยะนะคะตามแนวชายหาดราวัยอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องของความสะอาดบริเวณชายหาดต่างๆในพื้นที่ตำบลราวัยนั้นทางเทศบาลเนี่ยก็ได้ดูแลจัดระเบียบทำความสะอาดอย่างต่อเนื่องค่ะโดยร่วมกับผู้ประกอบการชายหาดนะคะเพื่อรักษาสภาพชายหาดให้สะอาดเรียบร้อยให้ดูดีในสายตาผู้ที่มาเยือนสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ
ครับผมจริงๆก็มีโครงการในเรื่องของการ คลีนนิ่งนะฮะหรือว่าทำความสะอาดชายหาดเนี่ยทุกๆชายหาดในจังหวัดภูเก็ตอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการแสดงให้เห็นด้วยคือนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็จะได้เห็นว่าชาวภูเก็ตนะครับเห็นความสำคัญของเรื่องของความสะอาด
ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาเขามาท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะได้ช่วยรักษาความสะอาดให้เราส่วนคนท้องถิ่นเองนะครับหรือว่าเด็กๆเยาวชนเองก็ถือได้ว่าเป็นการปลูกฝังด้วยนะครับให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของชายหาด
ใช่ค่ะ ก็ เป็นการแสดงถึงต้นแบบนะคะทำให้เขาดูว่านี่คือเราบ้านเมืองเราเราต้องรักษาแล้วก็ดูแลเอาไว้นะคะ
อืม ใช่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ชายหาดเนี่ยเป็นสินค้าทางการท่องเที่ยวที่โอ้โหทำรายได้ให้เราเป็นจำนวนมหาศาลทีเดียว
นะคะต่อ ค่ะก็มาดูเรื่องที่สองนะคะก็เป็นประเด็นข่าวค่ะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งแรลลี่นะคะก็มีการจัดนะคะงานยิ่งใหญ่เช่นกันค่ะ
ครับ ครับ
จังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้ปล่อยนะคะแรลลี่ตามรอยองค์อัครศิลปินหนึ่งเดียวในโลกนะคะเส้นทางภูเก็ตเกาะพะงันค่ะ ที่ปลายแหลมสะพานหินภูเก็ตนะคะนายสมเกียรติสังขาสุทธิลักษณ์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายเรวัตอารีรอบอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตค่ะเป็นประธานนะคะปล่อยในเรื่องของรถขบวนแห่แรลลี่นะคะตามรอยองค์อัครศิลปินหนึ่งเดียวในโลกค่ะเส้นทางภูเก็ตเกาะพะงันชมคอนเสิร์ตนะคะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะพะงันตามวิถีไทยโดยมีนางสาวประภาพรแซ่อิ๋วนะคะผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด Southern Event Event นะคะ Manage เอ่อ Manager
Management นะครับ
นะคะแล้วก็ยังมีแขกผู้มีเกียรตินะคะเข้าร่วมโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยได้ร่วมใจกันเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะแล้วก็ได้รู้ซึ้งถึงพระปรีชาสามารถแล้วก็พระพระอัจฉริยภาพนะคะของทางด้านดนตรีแล้วก็เพลงของพระองค์นะคะก็คือองค์อัครศิลปินมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับผมงานนี้นะครับไม่ใช่มีแค่เรื่องของแรลลี่อย่างเดียวนะครับอย่างที่บอกว่ามีการเผยแพร่บทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านให้ประสบนิกรทั่วทุกสารทิศเนี่ยได้รับฟังนะครับความไพเราะได้รู้จักบทเพลงพระราชนิพนธ์นะฮะอย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นนะครับก็ยังได้มีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการที่ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าท่าเทียบเรือหลวงเกาะพะงันนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยโดยได้รับเกียรติจากนายสุวัฒน์สิทธิหล่อนะครับปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในที่พิธีเปิดครั้งนี้นะครับแล้วก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับท่านสมเกียรติสังขาวสุทธิรักษ์มีท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตท่านเรวัตอารีรอบนะครับนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะพะงันนะครับคุณวันนีไทยพาณิชย์ครับแล้วก็มีแขกผู้มีเกียรติมีประชาชนเกาะพะงันแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันแรลลี่ครั้งนี้นะครับเข้าร่วมก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักทีเดียวครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ไปดูเรื่องของเอ่อที่ดินกันบ้างนะครับการประชุมจัดรูปของที่ดินการพัฒนาที่ดินนะครับซึ่งก็ถือว่ามีความสำคัญครับซึ่งจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้มีการจัดประชุมการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับครั้งที่หนึ่งประจำปีนี้ครับ
ค่ะ
ที่ห้องประชุมศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบแปด ภูเก็ตชั้น สาม นะครับทางด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้เป็นประธานการประชุมเจ้าของที่ดินและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับในพื้นที่เป้าหมายการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครั้งที่หนึ่งประจำปีนี้ครับโดยมีนายวงศกรนุ่นชูคันโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เจ้าของที่ดินบริเวณถนนสายกรหนึ่งนะครับเขตเทศบาลตำบลเชิงทะเลแล้วก็บริเวณโคกชนะพม่าเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกษัตรีเข้าร่วมครับ
นายสุธียังได้กล่าวด้วยนะคะว่าการประชุมเจ้าของที่ดินแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เป็นเป้าหมายของการจัดรูปที่ดินค่ะเพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในครั้งนี้สืบเนื่องจากคณะกรรมการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ ที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่นะคะแล้วก็มีมติเห็นชอบเรียบร้อยแล้วนะคะในการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะโดยมีพื้นที่เป้าหมายนะคะการจัดรูปที่ดินจำนวนสองแห่งคือบริเวณถนนสายกหนึ่งเขตเทศบาลตำบลเชิงทะเลและบริเวณโคกชนะพม่าเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกษัตรีค่ะซึ่งขณะนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนการวางแผนแม่บทโครงการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ครับสำหรับพื้นที่บริเวณถนนสายกหนึ่งเขตเทศบาลตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางนะครับก็มีเป้าหมายในการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จำนวน สามร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ สามสิบเอ็ด แปลง เอ่อ สามสิบแปด แปลงนะครับขออภัยแล้วก็จากการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็มีเจ้าของที่ดินจำนวน ยี่สิบสี่ รายครับโดยมีวัตถุประสงค์ในการกำหนดพื้นที่เป้าหมายเพื่อพัฒนาโครงข่ายถนนตามผังเมืองแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวและที่อยู่อาศัยและพื้นที่บริเวณโคกชนะพม่าเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกระษัตรีอำเภอถลางนะครับมีเป้าหมายการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ ยี่สิบหก แปลงและจากการสำรวจเบื้องต้นครับก็มีเจ้าของที่ดินจำนวน สิบเจ็ด รายนะครับซึ่งก็มีวัตถุประสงค์ในการกำหนดพื้นที่เป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ตาบอดแล้วก็ส่งเสริมพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเนื่องจากมีการสร้างอนุสรณ์สถานบริเวณนั้นด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าของที่ดินก็ได้รับฟังส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเห็นชอบในหลักการในเรื่องของการจัดรูปที่ดินแต่ในส่วนของบริเวณโคกชนะพม่าให้มีการจัดแปลงนะคะที่ดินใหม่เพื่อให้แปลงที่ดินของเจ้าของเดียวกันเนี่ยอยู่ในบริเวณเดียวกันนั่นเองค่ะ
ก็ถือได้ว่าน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับที่เด็กๆเยาวชนเองนะครับหรือว่าผู้ที่มาเยือนภูเก็ตก็จะได้ไปเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยเพราะว่าที่โคกชนะพม่านะครับก็เป็นเหมือนพื้นที่ประวัติศาสตร์นะครับที่ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เราเนี่ยนะครับมีวีรสตรี
ใช่ค่ะ
นะครับที่ปกป้องแผ่นดินเมืองถลางหรือว่าเมืองภูเก็ตในปัจจุบัน
ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสำคัญแล้วก็เด็กๆสามารถเรียนรู้ได้นะคะ
ใช่แล้วนะครับก็ต้องฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบด้วยนะครับว่าฝากพัฒนาให้มีความสวยงามนะครับแล้วก็
ค่ะ
หลายๆคนจะได้อยากที่จะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์เหล่านี้กัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับในช่วงหน้าเรากลับมาติดตามประเด็นข่าวกันต่อในช่วงที่สองครับ